คุณเป็นตัวจริงหรือว่าตัวเลือกก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมทาโร่ด้วยนะคะ นี่เป็นการ random นะใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย สับสดๆกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะอ่ะตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานนึกถึงหน้าของคนที่คุณอยากจะสอบถามสักหน่อย ว่าเขามองว่าคุณเป็นตัวจริง หรือว่าเป็นตัวเลือกนะคะ ใครที่ยังตั้งจิตไม่เป็นสมาธิยังจดจ่อไม่ได้กดพอสก่อนนะส่วนใครที่ตั้งจิตตั้งใจได้แล้วมาฟังคำนายกันเลยค่ะคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ตอนนี้เขามองว่าคุณเป็นตัวจริงหรือว่าตัวเลือก ดูจากพลังงานนะต้องบอกว่าความรู้สึกของเขานะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความน่าสนใจ นะคะเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความน่าสนใจเป็นคนที่ มีความจริงจังนะ พูดน้อยต่อยหนัก คือเป็นคนที่มีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวในตัวเองสูงเป็นคนที่มีความน่าสนใจตรงที่คุณอาจจะไม่ได้ใช่คนที่จะไปแบบวิ่งตามใครอะ แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองด้วยมีความเชื่อมั่นในตัวเองด้วยนะคะเออถามว่าเขามองว่าคุณเป็นตัวจริงหรือตัวเลือกอะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อย เขามองว่าคุณเป็นตัวจริงหรือว่าตัวเลือก ดูจากพลังงานตรงนี้ถามว่าเขามองว่าคุณเป็นตัวจริงหรือตัวเลือกต้องบอกว่าความรู้สึกของเขาตอนนี้นะ มันเหมือนกับว่าหลักๆแล้วเนี่ยคุณคือตัวจริงสำหรับเขานี่แหละเพราะต้องบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะที่มีการพูดคุยนะคบหากันเนี่ย คุณทำให้เขารู้สึกดีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆตลอดเวลาด้วย นะแล้วก็รู้สึกว่า ถ้าถ้าเขาแบบไม่ซื่อสัตย์หรือว่าไม่ไม่จริงใจกับคุณนะคุณทิ้งเขาแน่ๆเออนะอ่ะขอดูขยายพลังงานหน่อย ตัวจริงหรือตัวเลือก ตัวจริงค่ะ confirm อีกอีกอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นตัวจริงคือเขามองว่าคุณนะบางทีเป็นแม่ของลูกเป็นพ่อของลูกนะเขามองแบบนั้นเลยคือคุณไม่ใช่คนที่แบบ เอ่อที่เขาคิดว่าเขาจะคบเล่นๆคบแบบฉาบฉวยอ่ะคุณมีค่ามากๆในความรู้สึกของเขาเขามองว่าคุณแบบ สามารถเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกได้ดูแลได้มันไม่ใช่แค่คนที่คบแบบเล่นๆเป็นคนที่สามารถฝากชีวิตไว้ได้สามารถเอ่อเขาเรียกว่า เอ่อร่วมหัวจมท้ายกันได้นะใช้ชีวิตร่วมกันได้แล้วเขามั่นใจเหลือเกินว่าคุณจะเป็น ภรรยาหรือสามีที่ดีให้กับเขาในอนาคตแน่ๆนะเพราะคุณเป็นคนที่มีความรักตัวเองแล้วก็มีเสน่ห์นะมีเสน่ห์มากๆเพราะฉะนั้นคุณคือตัว